จะโดนไหมเนี่ย
ผมไหวพี่ผมไหวรอเลยพี่ปักกี้อ่ะรอใกล้ๆเลยนะปักกี้อ่ะ
รอรอรอ
หนึ่งสอง
เอา
เฮียผมยิงหัวไป
เสร็จกู
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
สองนัดแม่งไม่ตาย
Marked a location.
มาเข้า
Watch out!
บอกลาพี่ได้เลยน้องโพอะ
ทำไมอ่ะ
ผมเหือก็บอกลาพี่ได้เลย
<laughs>
<laughs>
อย่าพูดงั้นสิ
มั่นใจมากเลยนะถ้าเล่นแบบใน iPad อะแต่มันเล่นไม่ได้แล้วอะ
ทำไมอ่ะทำไมพี่ไม่เล่นใน iPad ล่ะ
เขาบอกว่าโหดเกินไปอีนี่มันโกง
ใช่เหรอ ใครมันพูดวะพี่
แต่เขาก็บอกอีนี่ อีนี่มันโกงอะไรเงี้ย
ไม่ใครมันพูดก่อนฮัลโหล
แบบ ใครไม่รู้มันเป็นพวกเล่นไอ้พวกเล่น iPad อะโกงชิบหายอะไรไม่รู้
ใจ 91ตัว
ไม่ไปสนใจทำไมวะพี่เล่นเอาสนุก น็อกหนึ่งพี่
อาจจะ เฮ้ยยังมีตัวตีที่อยู่
อ๋ออยู่หลังกำแพงพี่ บนหลังคาปะ ไม่ชัวร์ใครก็ได้อ้อมยิงบนหลังคาให้หน่อยดิ
คาหลังคาจ็อบ
เห็นแล้ว มันเห็นพี่
เห็นพี่กิฟต์เหรอ
ใช่
ผมอยากไปปิดมันว่ะตอนนึง
Okay.
มันอยู่อีกหลังคาหนึ่ง
เรื่องผมเหรอเอ้ยหลังคาน้องพี่เหลือหัวใจเหลือ
Watch out!
หัวใจ
Watch out!
หัวใจผมว่ามันจะหนีวะพี่เอ้ยเดี๋ยวเราชีทหัวใจต่อเลยพี่เอาแม่งต่อเลย เดี๋ยวหนีแล้วเรา ต้องระแวงกับมันอีก
มันตรงไหนยิงอะ
โดนหัวใจพี่กิฟ มาพี่ผม ไม่มีหมวกนะเปิดให้ แต่มีเกาะสาม เพราะว่ามันโดดออกไปละ เชี่ยมันเงียบว่ะ
ใต้ระเบียงเปิด
มันไม่น่าไประเบียงไวขนาดนั้นผมว่าเรากลับเถอะ ไม่อยากเสี่ยงกับมัน
เอาก่อน อยู่สะพาน
มาฝั่ง
เฮ้ยมีมาแล้ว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 
โน้นกันอะ จริงเหรอ
ไหนอ่ะ
อุ้ย จะโดนไหมเนี่ย
ผมไหวพี่ผมไหวรอเลยพี่ปักกี้อ่ะรอใกล้ๆเลยนะปักกี้อ่ะ
รอรอรอ
หนึ่งสอง
เอา
เฮียผมยิงหัวไปสองนัดแม่งไม่ตาย
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เสร็จกู
งงเลย
ขอบคุณคร
ผมัก็จะยิง
บ
เอา
แล้วน่ะแบบ
รถเก็บให้เราด้วย
ใจดีว่ะ
โอ้
วงไอสัตว์กลับทางเดิม
เอ้ยขึ้นทางเดิม เดิมปะ
ขึ้นทางเดิมเลยพี่ วงเฮี้ยมาก เฮ้ยผมไปด้วยไอเฮี้ยปักกี้พัง
ดีหมายถึงบักกี้คันนี้นะ
ใช่ ไป
ยอดเลย
โหคือแบบวงคือเอาเรื่องจัดอยู่ๆก็บีบ
มีคน
ขึ้นบน เห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าสะพาน
เลย เฮ้ยจัด
นึกว่านั่งละ
กี่คนอ่ะสองคนปะ
เสื้อชมพูอ่ะโอเค
เออไปจิ้มแม่งเลยพี่
เอาเลยสี่คนเราเอาไว้ ไป
ให้ล็อกให้
อ๋ออยู่แล้วล็อกเลยล็อกเลยเดี๋ยวผมไป
โดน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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
สองคนสองคน มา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  อ่ะอันนี้ตีโพตีโพอันนี้ตีโพสองตัว เฮ้ยมีแม็กเทพนะตรงที่ผมอะ
มันจะตาย
คูณสามคูณสี่ไม่ได้เลยว่ะ
ไม่ตายหรอกพี่วงมันเบา มา ไปพี่จ๊อบ
นี่
เหี้ยผมเสียวตายว่ะแล้วคือเลดโซนมาลงแถวนี้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอารถแยกไปหน่อยดิอ๋อไม่ต้องละ มีน้ำมันไหมพี่
มี
เติมเลยพี่
เติมอยู่
อืม
โหคน 20กว่าคน เก็บแรงเหรอ
หน้ามีรถระเบิด
อืมอืมอืม
ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ เฮ้ยพี่เชี่ย
โหข้างหน้า
ข้างหน้ามีคน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Marked a location. Watch out!
เอาเฮ้ยเชี่ย
ใคร
เอาแม่งดิพี่เอาแม่งดิ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงอย่าออกไปพี่ขับรถไปเลยขับรถไปเลยผมเนียนกับพี่กีบให้ขับรถไปก่อนสองคนพี่กีบเนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้พี่เนียนไว้
Okay.
ที่นอนแล้ว เนียนสุด
น็อกมันน็อกมันน็อก
พี่เอ้ยเชี่ยไม่พี่ใจเย็นอ๋อเรียบร้อย
ลองกูสโมกไว้ก่อน
เลยตายเลยตายเลย ในบ้านเหรอในบ้าน
อืม
ใครขับรถอ่ะใครขับรถสองอ่ะ
ไม่รู้
มัน
ไหนวะพี่
อุ้ย อยู่ริมกำแพง ขวา
ผมขับไปนู่นก่อนเดี๋ยวผมมา
ผม
บนหลังคา
มีคนขับเรือ
ไหนวะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออผมเห็นแล้วไอ้เหี้ย หน้าผมเลย
เหลืออะไร
เฮ้ยไอหมู่บ้านนี้มันขับออกอ่ะยังมีอยู่บ้านในหมู่บ้านอ่ะ
จะมีอยู่นะเซฟมัน
มีชาร์จเลยพี่ชาร์จเลยชาร์จเลย มันขับออกไปแล้วนะ ขับแม็กนาเลนออกไปแล้วไอหมู่บ้านเนี้ย
ไม่เห็นอะ
มันน่าจะขับออกไปละ
กำแพงไม่เห็น
ปะหมูปลาฉลามมีนะ
เดี๋ยวดีขอเก็บของแป๊บนึง ก่อนล่วง
มี M4 ปะ
ไม่ขึ้น
ไม่มี M4
หมู่บ้านนี้มีพี่
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮียใครยิงแฟร์วะ
หมู่บ้านที่ผม mark มีแล้วเราก็จะเอามัน มันคือรถมันมีแค่สองคนหมู่บ้านที่ผม mark อะ
น่าจะมาจากบ้านเราเนี่ยแหละ
มันคือเออนั่นแหละใช่ใช่ใช่มันรถคันนั้นแหละที่ผมบอก แต่มันไม่โผล่มาเลยวะ อ๋อผมเห็นละ
เอออย่านะอย่านะ
ขึ้นสามชั้นนะ
พี่ทีมหน่อยดิ ผมซ้ำแม่งไม่ตาย ตายแล้วเหลือตัวเดียวละ
อ้าว
ที่มันเลยก็ได้นะพี่มันน่าจะตายน่าจะ
ขึ้นแล้ว
ไป
อยู่แถวนี้น่าจะอยู่บ้านนี้ บ้านที่ผมบอก น่าจะนะน่าจะนะ
แตก นี่ไง ทับไม่ตาย
เก็บของอยู่เหรอพี่
ไม่เล่น M4 กันเหรอ อุ้ย
มันยิงกับคนอื่นมันยิงบ้านนี้อยู่ก่อนหน้านี้
ยิงพี่
บ้าน mark เหลืองที่ผม
ไหน
mark มีคนยิงอยู่
อ๋อ
เหี้ย
เอารถไปนะ
พี่มันนอกวงหมดเลยอะ พี่จ๊อบ
ไม่ต้องสนใจพี่ผม
จิบหายแล้วตายห่าแล้วพี่จ๊อบตายห่าแล้ว
ไม่ต้องมา
นี่ยังมี
ไอ้ตรงนี้เต็มเลย พี่ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
Watch out!
จอด
อ๋อ ก็เป็นไรน็อกอะ
เอ๊ะตับ
พี่มีกองฟางซ้ายพี่ด้วย
ตรงไหนพี่
อุ้ย
ซ้ายระวังซ้าย
ตรงไหนตรงไหนผมมองไม่เห็นวะ
มันไม่เห็นเรา
ตรงที่ที่อยู่แถวกองฟางเลย
ไหนวะพี่
อยากเลย
พี่จ๊อบเห็นกองฟางข้างหน้ากิ๊บปะ
เห็น มองตรงนั้นนะขวาเอาไปเล่นในวงก็ได้นะเนี่ยเราจะเอา
เออจะออกไม่พี่ไม่ต้องออกมาผมก็งงพี่ออกมา
อืม
มา
ทำไม
ปะ พี่จ๊อบเล่นเนินนี้ได้ปะ
Marked a location.
เนิน
ได้แหละบ้านข้างหน้าเราก็มีวิ่งอยู่
มีคนนะหมู่บ้านนั้นมีคนพี่ ไปเล่นที่เดิมดิพี่
หัวแตกพี่จ๊อบให้ตาย
อันนี้ก็มีนะระวัง
Watch out!
เล่นตรงนี้ได้นะ
พี่จ๊อบเราต้องออกอ่ะเราไปดักบ้านอ่ะ
ถ้าเราวิ่งตรงนี้ไม่ได้
บ้านมีคน
แม่ทำไมเราไม่เล่นที่เดิม
เล่นไปที่เดิมแหละดี
รถกู ระเบียงบ้าน
Marked a location.
มาเข้า
Watch out!
มาฟ้านะ
ไม่ยิงไม่ได้
เอ้าพี่อะพี่โดนเหรอ มันอยู่ตรงไหนพี่จ๊อบ
มาฟ้ามาฟ้าน็อกไปแล้วหนึ่ง
บ้านนะจะจ๊อบได้ก็นึงเติมเลือดก่อน
ตรงไหนวะ
ปาดิแล้วก็มีมา ตัว
โอ้โหโอเค
ตัวเลยนี่หว่า
ไอ้เชี่ยผมน่าจะตายแล้วปล่อยผมเลย
อยากไปจับ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ปล่อยผมเลยผมตายแล้ว ข้างหน้าพี่มีแค่สองตัวนะตอนผมยิงอะระวังด้วย อยู่เนี่ยแหละรอความตาย เฮ้ยมันวิ่งออกไปแล้วขวาวิ่งออกไปแล้ว ขวายังอยู่ตรงนี้แถวรถ ซ้ายก็ยังอยู่นะแต่ผมหาไม่เจอว่าซ้ายแม่งอยู่ไหน ทางน่าจะอยู่แถวหลังหิน
ไปจับได้ปะวะ
เนี่ย ที่ผมไม่ต้อง
ได้
ซ้ายน่าจะอยู่หลังหินพี่เออหลังต้นไม้หลังต้นไม้ขวาอีก นั่นแหละ เอารถเข้าไปอะพี่เข้าไปตรงที่ตรงเนี้ยตรง mark เหลืองเนี่ย
ชิบหายกูตายวง
ไม่ตายไม่ตายเอารถเข้าไปตรง mark เหลืองที่ผม mark อะพี่
โหดูรถดิ
อุ้ยเชี่ย โอ้ยตายวง
กูตายวงกูตายวงกูตายวง
<laughs> ไม่ทันเหรอนะ
กูตายวง
แตกเรียบร้อย
กูตายวง
แตกแบบอนาถจัด